สวัสดีค่ะ เคที่ทอล์กนะคะ ทอล์กนี้เคที่จะคุย เรื่องของเมียฝรั่งนามสมมุตินะคะ ชื่อดี ป้าดีค่ะทุกคนแกเป็นสาวสวยหุ่นดี สมัยแกสาวๆ แล้วก็ลีลาเด็ด ป้าดี อาชีพขายบริการทุกคน และแกก็มีเพื่อนเยอะ ที่อาชีพเดียวกับแก ป้าดีเนี่ยแกเป็นคนชอบ ด่าเพื่อนทุกคน แล้วก็เป็นคนชอบนินทาเพื่อน นั่งกินกันอยู่เนี่ยถ้าเพื่อนคนใดคนหนึ่งลุกออกจากโต๊ะไป แกจะนินทาให้เพื่อนในกลุ่มนี้ฟังทันทีเลย โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แกเป็นคนปากดีเพื่อนเยอะ ทีนี้นะคะ แกก็มักจะเล่า เรื่อง ของตัวเองประวัติของตนเอง ว่าแกเนี่ยภูมิใจกับอาชีพนี้มาก นะคะ อาชีพขายบริการ แกยังได้ส่งเงินกลับไปให้ลูกสาวแกที่เมืองไทยซื้อที่สร้างบ้านหลังเบ้อเริ่ม แกภูมิใจ แกบอกเลยว่าแกไปขายมาแล้วหลายประเทศ โดยเฉพาะประเทศทางยุโรป ไปมาแล้วหลายประเทศ แกจะรู้เลยว่าฝรั่งประเทศนี้ชอบแบบไหน ประเทศนี้ชอบยังไง เอาใจทำอย่างไรเขาถึงจะติดใจ แกก็จะเล่าให้กับบรรดาเมียฝรั่งเพื่อนๆแกเนี่ย เวลาไปดื่มไปกิน เล่าให้ฟัง เล่าแบบสนุก เมามัน คึกคะนองปากมาก แต่ละคนฟังก็นั่งหัวเราะชอบใจ ปรบมือก็มี นะคะ ปรบมือก็มี ทีนี้มีเพื่อนในวงเนี้ยเพื่อนป้าดี ก็อาชีพเดียวกับป้าดีนั่นแหละ ก็พยายามจะเตือน ก็พูดว่าดี มึงจะเอาเรื่องตัวเองมาพูดมาเล่าให้คนอื่นฟังทำไม มาประจานตัวเองทำไม ไม่มีใครอยากรู้ เขารู้กันหมดแล้ว ไม่มีใครถามเลย มึงจะพูดไปเพื่ออะไร มึงไม่อายเขาบ้างหรือไง มึงไม่อายแต่ว่ากูอาย ป้าดีแกก็หันควับไปด่าเพื่อน มึงคิดทำไม อีหะอะไรอย่างเงี้ย ด่าเพื่อน มันเรื่องของกู กูจะพูด ของของกู กูขายของของกู ปากของกู กูจะพูดมึงจะทำไม กูไม่ได้เอาของมึงมาขายสักหน่อย มึงก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่ได้ดีเด่นกว่ากูอะไรนักหนา มึงก็ขายตัวมาเหมือนกัน เพื่อนป้าดีก็เลยบอกว่า ใช่ เถียงกัน กูก็ขายแต่ว่ากูก็ไม่เคยเอาตัวเองมาประจาน มึงเล่าทุกครั้งเลยเนี่ย มึงเป็นอะไร มึงชอบประจานตัวเอง ป้าดีแกก็เลยด่าเพื่อนว่า พวกมึงเนี่ย อีพวกกะหรี่ เหมือนแก หลุดไปทุกคน วันนั้น นะคะ ทุกคนในวงก็แตกนะคะ ทุกคนแล้วก็ป้าดีแกก็ด่าเพื่อน เดี๋ยวก็ตบปากมึงเลยเนี่ยอะไรเงี้ย เพื่อนก็ห้าม นะคะ ห้ามกันชุลมุนเลย วันนั้นวงแตกทุกคน วงแตก ก็จบกันไป ทีนี้ป้าดีแกก็ ทำงานอยู่แบบเนี้ยมาหลายปี วันหนึ่งแกก็ไปทำงานอยู่ที่คาสิโน แกก็ไปเจอ ผัวแกนะคะ ซึ่งมาซื้อบริการแก ครั้งแรกเลยที่เจอกัน เขาก็ติดใจ ถูกใจ ก็เลยซื้อตัวป้าดีเนี่ย พาไปอยู่บ้านด้วยเลย ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ นะคะ แล้วทีนี้พอผัวแกซื้อตัวไปอยู่ที่บ้าน จากที่แกเคยเที่ยวเคยกินเคยมาสังสรรค์เคยไปทำงานแกก็หยุดทำงาน หยุดงานขายบริการเลยผัวแกให้หยุดหยุดเลย แกก็ไปช่วยงานผัวที่ฟาร์ม งานฟาร์มมันก็ไม่ใช่งานง่ายๆทุกคนป้าดีไม่เคยทำ ป้าดีแกก็ทำงานหนักแล้วแกก็ทำไม่ค่อยได้แกเหนื่อยผัวแกก็ดีนะคะแกโชคดีมีผัวดีก็บอกว่างั้นคุณก็ไม่ต้องทำป้าดีแกเซ็งแกเหงาเนาะแกก็โทรไปคุยกับเพื่อนคนนี้บ้างคนนู้นบ้าง เอาเรื่องคนนี้ไปเล่าคนนู้นฟังเอาเรื่องคนนู้นมาเล่าคนนี้ฟังอย่างเงี้ยเพราะแกชอบนินทา แกเหงา ทีนี้แกก็งานฟาร์มก็ทำไม่ได้แกก็เลยบอกผัวแกว่าฉันอยากจะขายอาหารไทย แกทำอาหารเป็นทั้งไทยทั้งเทศนั่นแหละ ผัวแกก็ดีดีคุณจะได้ไม่เหงา ก็ให้ขายอาหารไทยอยู่พักหนึ่ง ไม่ถึงปี ไม่มีกำไรเลย ลูกค้าก็ไม่ค่อยมี นะคะแกก็เลิกทำงานแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆนะคะก็เป็นแม่บ้านเฉยๆตอนนี้ผัวแกก็บอกว่าถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ไม่ต้องทำเพราะผัวแกก็กังวลไม่อยากให้ป้าดีเนี่ยกลับไปทำงานอาชีพเดิม ก็แกก็อยู่บ้านเฉยแกก็เหงาแกก็เซ็ง แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเป็นวันเกิดของป้าดี ป้าดีแกก็ชวนเพื่อนๆแกเป็นคนมีเพื่อนเยอะไงอาชีพเดียวกันเยอะเลย เวลาที่แกเล่าเรื่องของแกเพื่อนบางคนก็นั่งดีอกดีใจชอบใจแกสนุกปากแกคึกคะนองในวัยสาวนะคะ เล่าเรื่องตัวเอง ไปมากี่ประเทศขายมานู่นนี่นั่น แล้วทีนี้ แกก็ชวนเพื่อน มาวันเกิดตัวเอง ชวนเพื่อนกลุ่มที่มีปัญหากันน่ะที่ทะเลาะกันครั้งล่าสุดนะทุกคน นะเป็นเพื่อนแบบสนิทสนิทกันเลยที่ทำอาชีพเดียวกัน แต่ว่าก็ไม่มีใครเขาเอาตัวเองมาเล่าเพราะแกก็ชอบเล่าเนาะแกก็เล่าไปชวน แกก็ทำอาหารเชิญเขาน่ะไม่ใช่เชิญน่ะ ทำอาหารไว้เต็มบ้านเลย มีอาหารมีเครื่องดื่ม นะคะมีเครื่องดื่มเต็มบ้าน ปรากฏว่าที่แกโทรไปชวนเพื่อนได้คุยกันเพื่อนมาแค่2คนทุกคนจาก10กว่าคน มา2คน ทีนี้อาหารมันก็เหลือเนาะเครื่องดื่มอะไรก็เหลือแกก็เสียใจทุกคนแกทำแบบสุดฝีมือ เสียใจน้อยใจ ว่าทำไมเพื่อนถึงไม่มาวันเกิดตัวเอง หรือเป็นเพราะเราทะเลาะกับพวกมันวันนั้นว่าพวกมันวันนั้น เวลาแกกินแกดื่มแกมักจะชอบด่า เมียฝรั่งด้วยกันเองว่า อีพวกกะหรี่ทุกคนป้าดีเนี่ย นะคะ ทีนี้ เขาไม่มาแกก็เสียใจอาหารก็ให้เพื่อนเอากลับบ้านไปก็ยังเหลืออยู่เต็มเลย ก็เลยกินไม่หมดอ่ะก็ต้องทิ้ง ให้หลังต่อมาทุกคน แกก็นึกถึงเพื่อนคนที่แกทะเลาะน่ะ ทำไมมันไม่ติดต่อเราเลยหรือว่ามันโกรธกูจริงๆมันโกรธกูจริงๆมันไม่ยกโทษให้แล้ว ให้หลังต่อมาหลายเดือน ป้าดีเนี่ยแกเคยป่วยทุกคน จากการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบตอนที่แกทำงานอาชีพขายบริการนั้นอยู่แต่ว่าก็นานแล้ว แกเคยเป็นทีนี้พอแกเลิกทำมา แกก็มาป่วยเป็นโรคนี้อีก นะคะก็ไป รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือนทุกคน หมอบอกเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ติดเชื้อรุนแรงและมีโรคแทรกซ้อนอะทุกคน ผัวแก ก็ดีทุกคนแกโชคดี นะคะคอยดูแลเมีย ดูแลเอาใจใส่ปฏิบัติ ทีนี้ป้าดีแกนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเนี่ยแกก็อยากเจอเพื่อนที่แกทะเลาะนะทุกคน แกอยากเจอเขา แกก็เลยโทร บอกผัวว่าฉันจะโทรไปหาเพื่อนฉันไปขอโทษมัน ที่ฉันเคยด่ามันว่ามันอะไรเงี้ย ก็โทรไปหาเพื่อนคนที่ทะเลาะ โทรไปเขาก็รับนะ เพื่อนคนนั้นก็ ไม่ค่อยอยากคุยด้วย ป้าดีถามว่ามึงโกรธกูอยู่หรอกูขอโทษมึงด้วยนะอะไรเงี้ยเรื่องสมัยนู่นหลายปีมาแล้ว เพราะตอนนี้ป้าดีก็เริ่มมีอายุเพื่อทุกคนก็เริ่มแก่นะทุกคนกูขอโทษมึงด้วยนี่นั่นมึงยกโทษให้กูได้ไหมมึง ไม่โกรธกูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแกไม่สบายใจแล้วแกก็อยากเจอเพื่อนคนนี้มากนะคะ ทีนี้เพื่อนก็คุย เพื่อนก็ไม่ได้บอกว่ายกโทษหรือว่าอะไรให้นะก็คุยแล้วก็วางสายไปเลย คุยคำสองคำทุกคน พอดีแกนะแกก็เสียใจเนาะแกก็ร้องไห้ ผัวแกน่ะ รักษาอยู่โรงพยาบาลก็คอยดูแลแกไปเยี่ยมแก ก็ดีเธอไม่ต้องเสียใจหรอกอะไรเงี้ยเขาไม่โกรธเธอหรอกเดี๋ยวฉันจะโทรไปให้อีกรอบนึงอะไรเงี้ยบอกเมียปลอบใจเมียไม่ต้องกังวลไม่ต้องเสียใจไปหรอกรักษาตัวเองให้มันดีจะได้หายเร็วๆแกรักษาอยู่ตัวเป็นเดือนทุกคนไม่มีใครไปเยี่ยมแกเลย นะคะแกโทรไปหาเพื่อน ไม่มีคนรับสายแกอยู่ไม่กี่คน ทีนี้แกก็ให้ผัวแกเนี่ยสงสารเมียป้าดีเนี่ย ตอนนั้นอยู่เป็นเดือนไม่มีเพื่อนไปเยี่ยมก็เลยเอาเบอร์ของเพื่อนคนที่ทะเลาะกับเมียตัวเอง โทรไปหา เพื่อนป้าดี คือผัวโทรไป ง้อให้เพื่อนคนนี้มาเยี่ยมดีมาหน่อย คุณมาเยี่ยมเมียผมดีหน่อยได้ไหมตอนนี้ดีไม่สบายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือนแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น ผมคิดว่าเขาอยากเจอคุณมาก ผมไม่รู้หรอกว่าคุณกับเขามีเรื่องทะเลาะอะไรกันแต่ว่าเขาอยากเจอคุณมากอยากคุยกับคุณอยากเห็นคุณ โทรไปง้อเพื่อนของป้าดีให้มาเยี่ยม แต่เพื่อนของป้าดีก็ใจแข็งทุกคน ไม่ได้มานะไม่มาเยี่ยมป้าดีเลย แต่เพื่อนของป้าดี คนที่ทะเลาะกับป้าดีก็คือโทรไปหาเพื่อนหลายคนเพื่อที่จะให้เพื่อนหลายๆคนน่ะ เพื่อนของป้าดีมาเยี่ยมป้าดีแทนตัวเอง แต่เขาก็ไม่มาไม่มีใครมาเยี่ยมป้าดีเลย วันนี้ นะคะ ป้าดีเพิ่งจะคิดได้ จะว่าสำนึกได้ก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคน ทีนี้ป้าดีก็อาการดีขึ้นใช่ไหมคะรักษาตัว โดยการดูแลของ ผัวตัวเองนี่แหละก็กลับมาพัก อยู่ที่บ้าน แกก็เริ่มคิดตอนที่แกนอนป่วยอยู่แกคิดว่า หรือว่าเป็นเพราะปากแก แกปากไม่ดีหรือเปล่าแกชอบนินทาชอบด่าชอบให้ร้ายคนอื่นชอบว่าคนอื่น ทำให้ชีวิตแกใจแกไม่มีความสุขจนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้แกก็ยังพยายามโทรไปติดต่อเพื่อนคนนี้ แต่เพื่อนคนนี้ก็ไม่รับสาย อีกเลยตั้งแต่วันโทรไปวันนั้นวันที่แกป่วยไม่รับสายอีกเลย แกว่าเพื่อนแกเนี่ยรู้เบอร์แกแต่ไม่อยากรับสาย ก็หมายความว่าเขาไม่ยกโทษให้เขายังโกรธเรื่องวันนั้นอยู่ แกก็เลยนำเรื่องนี้มา ถ่ายทอด นะคะให้กับเพื่อนๆ ให้เคที่เล่าให้กับเพื่อนๆเพื่อ แชร์ประสบการณ์ สิ่งที่แก เจอแล้วก็ผ่านมา วันนี้แกก็ยังอยากจะขอโทษเพื่อนคนนี้อยู่และอยากจะเจอเพื่อนคนนี้ อยากจะนั่งคุยกินข้าวด้วยสักวัน แต่แกไม่มีโอกาสนั้นแล้วทุกคน แกว่ามันสายไปแล้ว เพื่อนเขาคงโกรธแกไปตลอดชีวิตนั่นแหละ ทุกวันนี้แกก็ยังไม่ได้คุยกับเพื่อนแกนะ นี่เป็นเรื่องราวของป้าดี ที่นำมาถ่ายทอดมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้คะทุกคน คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปเช่นเดิม หรือใครที่มีประสบการณ์ เคยเกิดเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้ ถ้าเป็นคุณคุณจะจัดการจะทำอย่างไร นะคะจะแก้ไขอย่างไร ระหว่าง มิตรภาพ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนเรา นะคะ ก็แนะนำให้เจ้าของเรื่องอย่างป้าดีได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์บ้างนะคะ คือถ้าถามเคที่ก็ไม่รู้เนาะว่า ตอนนี้ก็คงเป็นรุ่นป้าแล้วแหละป้าคนนั้นเพื่อนป้าดีเนี่ยเพราะป้าดีก็ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้ว เขาโกรธป้าดีอยู่อะไรเคที่ก็ไม่รู้เนาะ นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า มีโอกาสได้เข้ามาชมคลิปอย่างนี้ดีกว่า นะคะป้าดีน่ะแกก็คงยังรอเพื่อนคนนี้ อยู่ นะคะแกคงอยากขอโทษแหละเคที่ว่า ก็เคที่ว่าการให้ที่ยิ่งใหญ่นี้ไม่มีอะไรเกินคำว่า ให้อภัยนะทุกคนให้อภัย นะคะมันน่าจะทำให้ เพื่อนป้าดีแล้วก็ป้าดีมีความสุข ทุกวันนี้ป้าไม่มีความสุขติดอยู่กับเรื่องเพื่อนคนนี้แหละ ที่แกไปด่าไปว่าเขาแล้วก็ทะเลาะกันมานั้นแหละ นะคะเคที่จบเรื่องของป้าดีไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากไว้เป็น ข้อคิด เตือนสติสำหรับบทเรียน บทนี้นะคะทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ